หน่อไม้ที่เคยไปหานะครับ บ่เหลือแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย พู้นสองกอแล้วล้มออก หลังจากเป็นหน่วยกระแทงยอด โอ้ย เหลือพี่น้อง โอ้ย ควายพวก เหลือบักม่วงหน่วยหนึ่ง โอ้ย เงือดหลาย โอ้ย ตาย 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 พี่น้อง บักม่วงเหลืออยู่หน่วยหนึ่ง เขาเจ้าคือตาเซ่อเด้อ มาพี่น้อง เขาเจ้าว่า ป่าหน่อไม้ที่เคยเอา มีรถมา แมคโครมาแล้วพะนะ แมคโครมาเอาป่าหน่อไม้ออกแล้วพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ แม่นบ่น้อบาดนี้ ผมสิปีนต้นไม้เบิ่งกันนะ ต้นบักม่วงครับ โอ้ นี่นะครับ บักม่วง มีแต่ยอดครับตอนนี้ ผมสิปีนไปเบิ่งเนาะ ตอนนี้ทำงานอยู่ ก็ได้เฮ็ดหยังหลายบ่ได้ สิไปเบิ่งความเคลื่อนไหวกันครับว่า เขาเจ้ามาขุดต้นหน่อไม้ผมออกแล้วอะนะ งึดหลาย มีอีกเลยพี่น้อง มีแมคโครเลย อ๋อ มีแมคโครมา แมคโครมาขุดตัวนี่บ่ได้แท้ โอ้ย ขึ้นต้นทำ ทำมันกันนะ โอ้ ออกเลยตัวนี้ โอ้ โอ้ พี่น้องพุ่นนะ มีนกมาแล้วครับ โอ้ย นี่ครับ แมคโครมาขุดแล้ว โอ้ มันกำลังแตกยอด พุ่นนะครับ หน่อไม้ในตำนานผม เป็นกอหนึ่ง โอ้ เหยียบมาฮอดที่ได้ผม โอ้ มันแม่นสิเอากอไผ่ออกแล้วบ่เนาะพี่น้องเนาะ เงือดหลายบ่นี่ โอ้ย ยังบ่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย กอไผ่หากินอยู่ ครับ กอนี้ โอ้ แมคโครมันมาขุด เอ้ เราเหยียบครับ โอ้ย มีปลาบอน ยังบ่เนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเหยียบเป็นหนามไปเลยครับ โคก็จะมาขุดป่าหน่อไม้พอได้ป่น เหยียบไปเลย โอ้ เหยียบมาแต่พุ้น ที่เขาเจ้านะครับ ที่มันว่าง เจ้าสิปลูกหยังบ่ ปลูกตึกบ่ ปลูกบ้านบ่ อันนี้ก็สิเอาออกเบิดหรือจั่งใดบุนี่ แต่ว่าที่เขาเจ้าก็หลายอยู่ครับ มาทางนี้ ไปทางหลังต้นบักม่วง คือกำแพง มันสีเดียวกัน ที่ของเขาเจ้านะ เด็กคนก็มาอัปเดต โอ้ ยังบ่เนาะบัดนี้เนาะ ต้นหน่อไม้ ป่าหน่อไม้ สองกอ สามกอฮอดครับ แมคโครนำเอา เป็นทางเลยพี่น้อง ป่าบอนพุ้น ออดลอด ออดลอด ออดลอดไปพุ้น เหลือบ่เนาะบัดนี้เนาะ บักม่วงก็ออกดอกหลายครับ ออกยอดแล้วครับ แทงยอดแล้ว ฝนออกมา หลังจากเป็นหน่วยก็แทงยอด โอ้ย เหลือพี่น้อง โอ้ย ควายฟุก เหลือบักม่วงหน่วยหนึ่ง โอ้ย งึดหลาย โอ้ย ตาย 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 พี่น้อง บักม่วงเหลืออยู่หน่วยหนึ่ง เขาเจ้าคือตาเซ่อเด้อ ข้อยก็เซ่อ กำลังเห็นพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย ได้บักม่วง ม่วงหลง เอาเลยบาดนี้ โอ้ย พอได้ป่นฟุกอีกพี่น้องเอ้ย ได้บักม่วงเสยเลย โอ้ย ถ่ายไปถ่ายมา ได้บักม่วงงึดหลาย เอา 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 บาดนี้บิดเลยพี่น้อง ได้ป่นได้บักม่วงเสยเลย โอ้ คือขวนคือแน่นแน่ โอ้ มัน ได้บักม่วง ถ่ายคู่กับรถครับ โอ้ย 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 งึดหลาย ได้บักม่วงหลงมาหน่วยหนึ่งครับนี่ โอ้ บาดนี้สิได้กินบ่เนาะบาดนี้ เพิ่นเฮ็ดปลูกสิ่งก่อสร้างก็สิพอได้ป่น ก็สิบ่มีหน่อไม้มาหาในป่าหิมพานต์พี่น้อง สิกลายเป็นตำนานแล้วครับบาดนี้ ลมก็แฮงพี่น้องเอ้ย ตกลมก็ลมแฮงคัก ขึ้นมาปุ๊บก็ไม่หาลมมาโลด เสียงวือวือบ่เนาะบัดนี้เนาะ นะครับ มาเบิ่งเนาะ โอ้ย สิโดน ทำงานแล้วครับ ขุดแล้ว พู้น ป่าหน่อไม้พอได้ป่นพุ้น กอไผ่ครับ เรียบร้อยเลย โอ้ย กอไผ่ในตำนานแล้วครับ ต่อไปนี้ นี่เหง้าแรกนี่ครับ หงายท้องไว้นี่ โอ้ย พุ้น เขาเจ้าเฮ็ดฮอดพุ้นเลยพุ้น บ่เหลือหยังจ้อย ไปแล้ว กอไผ่ในตำนาน หน่อไม้ที่เคยไปหานะครับ บ่เหลือแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย พู้น สองกอแล้วล้มออก บ่เหลือแล้ว <laughs> บ่มีหน่อไม้กินแล้วครับ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ สิไปหาอยู่หากินหม่องใด เข้าป่าหม่องใดล่ะ ป่าของพอได้ป่น เกลี้ยงเลยครับ บ่เหลือเลย เพิ่นเอาแมคโครขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ขุดแมคโครเพิ่นจก บ่เหลือแล้ว <laughs> บ่มีหน่อไม้กินแล้วครับ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ สิไปหาอยู่หากินหม่องใด เข้าป่าหม่องใด ป่าของพอได้ป่น เกลี้ยงเลยครับ บ่เหลือเลย เพิ่นเอาแมคโครขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เพิ่นขุดแมคโครเพิ่นจก